ถ้าน่ารักซะอย่างจะลามกบ้างก็ได้ใช่ไหมคะ story ที่ สิบสอง เคกินั้นได้ฝันว่ารุ่นพี่ของเขานั้นได้มาปลุกเขาด้วยชุดว่ายน้ำพอในด้านของเคกิตื่นขึ้นมาก็พบว่ารุ่นพี่ของเขาอยู่ในบ้านของเขา บ้านของเคกินั่นแหละ และเคกิเนี่ยก็เรียกรุ่นพี่ของเขาว่ารุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่ของเคกิก็เลยบอกว่าฉันไม่ใช่รุ่นพี่แล้วนะ หลังจากนั้นในด้านของเคกิก็เลยบอกว่าอ้อพวกเราแต่งงานกันแล้วสินะ ในวันนั้นวันที่พวกเราไปด้วยกันที่สวนสนุก ตัวของผมนั้นจะต้องรับผิดชอบที่ทำให้เธอนั้น ต้องอับอายถึงขนาดนั้น และเริ่มความสัมพันธ์ใหม่อย่างจริงจัง และพวกเราก็แต่งงานตอนที่จบมปลาย ความสัมพันธ์ของพวกเราระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องกลายเป็นสามีภรรยากัน หลังจากนั้นรุ่นพี่ซายุกิก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำแบบนั้นนานแล้วนะ ในด้านของเคกิก็เลยเอาปลอกคอหมานี่แหละใส่ให้กับรุ่นพี่ซายุกิและเดินออกไปนอกบ้าน หลังจากนั้นเคกิก็ตกใจอย่างสุดซึ้งและตื่นขึ้นมา สุดท้ายแล้วมันเป็นแค่ความฝันเท่านั้น คนที่อวยรุ่นพี่ซายุกิก็คงแน่นอกกับฉากนี้มาก ในตอนที่เคกิตื่นนอนนั้นในข้างๆของเคกิก็มีน้องของเคกินอนอยู่ด้วย และเธอก็บอกว่าพี่ชายจุ๊บ หลังจากที่มิซึฮะได้จูบเคกิแล้วเคกิก็ตกใจเป็นอย่างมาก และในด้านของมิซึฮะก็เลยบอกว่าทำอีกแล้วแหละ หลังจากนั้นเคกิก็ได้บอกกับมิซึฮะว่าต่อไปนี้ห้ามจูบผมอีก หลังจากนั้นเคกิก็ถามไปว่าทำไมมิซึฮะถึงอยู่บนเตียงกูได้วะ ในด้านมิซึฮะก็เลยบอกว่าก็เหงานี่นะ พักนี้นะเคกิทำตัวห่างเหินตลอดเลย เคกิก็เลยบอกว่าก็น้องสาวเล่นจูบซะแบบนั้น ก็ต้องตีตัวห่างเป็นธรรมดาสิ มิซึฮะก็เลยบอกว่า การที่เขาจูบกับคนที่ชอบเนี่ยมันไม่ผิดนี่นะ มิซึฮะคิดว่ามันไม่ผิดอะไรประมาณนี้ จากนั้นมิซึฮะยังถามเคกิอีกว่าพี่ชายนั้นเกลียดเขาเหรอ ฉันชอบพี่ชายมากเลยนะ และหนูน่ะหน้าอกใหญ่มากๆเลยนะแหม่เป็นนักสาวที่ดีจริงๆ เคกิก็เลยบอกว่าตัวของเขานั้นไม่ได้เลือกผู้หญิงที่ขนาดหน้าอกหรอกเว้ย มิซึฮะก็เลยบอกว่าถ้าอยากรู้จะลองจับไหมแหม่เป็นนักสาวที่ดีจริงๆ จากนั้นในด้านของมิซึฮะก็เข้าไปกอดเคกิอย่างจัง เคกิก็เลยบอกว่าจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ถ้ามิซึฮะจะเอาแบบนี้แล้วก็คำตอบของเขานั้นก็คือ กูจะได้ออกจากบ้านเว้ย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักแป๊บหนึ่ง เคกินั้นได้ไปโทรถามพ่อเรื่องมิซึฮะ เคกิก็เลยถามว่ามิซึฮะกับเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวพันกันทางสายเลือดงั้นเหรอ ในด้านพ่อของเคกิก็บอกว่าใช่แล้วแหละ และพ่อของเคกิยังบอกอีกว่านี่เคกิจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นเคกิก็เลยไปหาพวกโชมะ และบอกว่าน้องสาวของเขานี่แหละคือซินเดอเรลล่า โอโตริก็เลยบอกว่าฉันคิดว่าเป็นฝาแฝดกันซะอีก เห็นอยู่ชั้นเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆนี่หว่า จากนั้นเคกิก็เลยถามโชมะกับโอโตริว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นไปถึงไหนกันแล้ว ในด้านของโอโตริก็เลยบอกว่าในวันนี้เนี่ยโชมะได้หอมแก้มเขาด้วยล่ะ ในวันนี้เคกิได้หนีออกจากบ้านใช่ไหมล่ะ ก็เลยอยากจะขอไปอยู่ในบ้านของโชมะ แต่โชมะก็บอกว่าในวันนี้เนี่ยพี่ของเขาอยู่บ้านพอดีเลย ขอโทษทีนะพวก โอโตริก็เลยบอกว่างั้นไปบ้านพี่ไหมน้อง เคกิก็เลยยิ้มออกมาและบอกว่าโซก็เป็นลูกสาวคนรวยเลยนะเดียช่วยได้มากเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนที่ไม่ happy อยู่ด้วย นั่นก็คือโชมานั่นเอง โอโตริเนี่ยเด็กกูเว้ยอย่าเก่าอย่าเก่าพอเคกิได้เห็นแบบนั้นก็เลยปฏิเสธโอโตริไป หลังจากนั้นเคกิก็นั่งเงาหงอยอยู่บนเก้าอี้คนเดียว หลังจากนั้นก็เบิดเทวดามาโปรด นันโจนั้นได้เจอกับเคกิเข้าพอดี จากนั้นนันโจก็ได้ถามเคกิว่ากำลังหิวอยู่อย่างนั้นเหรอ เคกิก็เลยบอกว่าที่จริงแล้วไม่มีอะไรลงท้องตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ นันโจก็เลยเอาขนมปังที่ตัวเองซื้อมาให้เคกิกิน นันโจก็เลยถามเคกิว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เคกิก็เลยบอกว่ามีเรื่องกับมิซึฮะนิดหน่อย จากนั้นนันโจก็ยื่นนมให้กับเคกิกิน นันโจกับเคกิก็ได้คุยไปคุยมา และนันโจก็เผลอดูดนมที่เคกิเพิ่งจะดูดไปเมื่อกี้เองเขาเรียกว่าจูบทางอ้อมใช่ปะจากนั้นนันโจก็ได้บอกกับเคกิว่ามิซึฮะนั้นน่ะป๊อปมากๆเลยล่ะ เธอนั้นดีกับทุกคนและคอยช่วยเหลือทุกคน หลังจากที่เข้ามปลายก็ได้ยินว่ามีผู้ชายหลายคนเข้ามาหาเธอนะแต่ทว่าตัวของเธอนั้นก็ไม่ได้ตอบตกลงกับใครเลยสักคนเดียว หลังจากนั้นนันโจก็ได้บอกว่าได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ เคกิก็เลยบอกว่าขอบคุณสำหรับขนมปังนะเจ และหลังจากนั้นฉากดราม่าก็ได้เกิดขึ้น ฝนได้ตกลงมาและเคกิได้เดินอยู่คนเดียวท่ามกลางสายฝน จากนั้นในด้านของมิซึฮะก็เลยตามหาเคกิ ตามหายังไงก็ตามหาไม่เจอกูก็เลยกลับบ้านก่อนดีกว่า ในขณะที่มิซึฮะกำลังรออยู่ในบ้านอยู่นั้นเสียงประตูก็ได้เกิดขึ้น เออเกิดขึ้นได้ไงวะ มิซึฮะก็ได้ยินเสียงประตูที่เปิดออกมา และเธอเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากที่เห็นเคกิกลับมา แต่ในด้านของเคกินั้นพอเปิดประตูปุ๊บก็ล้มแทบจะทันที หลังจากนั้นเคกิก็สลบไปพอตื่นอีกทีก็เจอรุ่นพี่ซายุกิที่กำลังนั่งเฝ้าไข้เคกิอยู่ ในด้านรุ่นพี่ซายุกิพอเห็นเคกิตื่นขึ้นมา ก็เลยเข้าไปนอนด้วยกับเคกิ ผมเลยอยากชอบรุ่นพี่คนนี้จริง ๆ เลย แต่ว่าผมไม่ได้อวยรุ่นพี่คนนี้นะสำหรับผมแล้วผมอวยตัวละครหญิงทุกคนนั่นแหละ ก็กูดูอนิเมะแนวฮาเร็มอยู่นี่หว่า จะให้อวยคนเดียวได้ไงวะ กำลังดูอนิเมะแนวฮาเร็มอยู่นะเฟยไม่ใช่ love comedy ที่จะให้เลือกตัวละครใดตัวละครหนึ่งแล้วดราม่าแล้วก็น้ำเน่าสุดๆเนี่ย ช่างเถอะเอาเป็นว่าเรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า รุ่นพี่ของคิกิก็ได้บอกว่าเคกิเนี่ยหน้าแดงหมดแล้วนะ เคกิก็เลยถามว่าเป็นเพราะใครกันล่ะครับ จากนั้นรุ่นพี่ซายุกิก็เอาหน้าผากของตัวเองไปประกบกับหน้าผากของเคกิ เคกิเนี่ยเอาแต่ช่วยเหลือคนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะ จากนั้นรุ่นพี่ซายุกิก็หลับไป หลับโคตรไวอะคุยคุยกันอยู่มึงหลับได้ไงวะเนี่ย จากนั้นในด้านของมิซึฮะก็เอาข้าวต้มมาให้เคกิ ก็เห็นว่ารุ่นพี่ซายุกิเนี่ยกำลังนอนอยู่กับเคกิ ก็เลยบอกว่าตามสบายเลยไอ้สัส ในตอนที่รุ่นพี่ซายุกิหลับอยู่นั้นเคกิก็ได้เอามือไปจิ้มแก้มของรุ่นพี่ซายุกิ ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก แต่สาเหตุที่ผมพูดนี่ก็เพราะว่า อยากจะให้ฉากนี้มาอยู่ในวิดีโอนี้ด้วย จากนั้นรุ่นน้องอย่างยุยกะก็มาหาเคกิไม่มาไม่ได้แล้วล่ะ ยุยกะก็เลยถามเคกิไปว่าสบายดีขึ้นแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยุยกะก็เลยถามว่าสบายดีขึ้นแล้วสินะรุ่นพี่ในด้านของยุยกะก็เลยถามว่าทำอะไรกับรุ่นพี่แม่มดอยู่อย่างนั้นเหรอ เคกิก็เลยถามยุยกะว่ามาทำอะไรที่นี่วะ ยุยกะก็เลยบอกว่าดูรุ่นพี่เนี่ยอ่อนแอจริงๆเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยยุยกะก็ลากขารุ่นพี่ซายุกิซะตกเตียงเลย จากนั้นศึกหัวดำกับศึกหัวทองก็ได้บวกกันทันที ในด้านของเคกิก็เลยบอกว่าเจอหน้ากันหยุดทะเลาะกันสักทีเถอะ หลังจากนั้นมิซึฮะที่เป็นน้องของเคกิก็ได้ไล่ทั้งสองคนนั้นกลับบ้านไปซะ และในตอนที่เคกิกำลังนอนอยู่คนเดียวอยู่นั้นก็ได้นึกย้อนสมัยเด็กๆ คือไอ้เคกิเนี่ยมันรู้ตั้งแต่เด็กแล้วนะว่ามิซึฮะเนี่ยไม่ใช่พี่น้องแท้ๆของของเคกิ แต่พอเคกิโตขึ้นมาเนี่ยเคกิก็ลืมว่ามิซึฮะเนี่ยไม่ใช่พี่น้องสายเลือดเดียวกันของเขา คือแบบผมเองก็สงสัยแล้วว่ามึงลืมได้ไงวะ พอเคกิจำเรื่องราวเหล่านั้นได้ปุ๊บก็เลยไปหามิซึฮะ ไม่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 เคกิเนี่ยกำลังเดินไปห้องน้ำต่างหากพอเปิดประตูห้องน้ำปุ๊บก็เจอมิซึฮะเนี่ยที่กำลังไม่ใส่อะไรเลยสักอย่างเดียว ในด้านของมิซึฮะก็เลยบอกกับเคกิไปว่าสาเหตุที่พี่เป็นไข้เนี่ยเป็นเพราะเขาเองหลังจากนั้นทั้งสองพี่น้องก็คุยกันไปคุยกันมา และในที่สุดแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ก็แบบคืนดีกันได้อะไรเงี้ย ในวันต่อมานั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม หลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนนั้นมิซึฮะก็ได้บอกกับเคกิว่า ช่วยไปเดทกับเขาจะได้หรือเปล่าในฐานะที่ไม่ใช่พี่ชาย แต่เป็นในฐานะแฟนแทน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดทกัน เป็นอันจบสำหรับเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีท้ายอีกนิดเดียว ในตอนจบนั้นเคกิก็ได้รู้ว่ามิซึฮะเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่เป็นโรคจิต โดยมิซึฮะนั้นเป็นผู้หญิงที่ชอบโชว์นั่นเอง คือกูจะโชว์หนมนมมีอะไรไปไอ้สัตว์